สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ เป็นส้มโอทับทิมสยามนะคะ วันนี้นะคะเราปลูกแบบลงเข่งนะคะ ส้มโอทับทิมสยามนะคะ ต้นพันธุ์ที่เราปลูกเป็นต้นพันธุ์แบบเสียบยอดนะคะ ปลูกแบบเลี้ยงเข่งทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ต้นพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามนะคะ แบบลงเข่งแบบนี้นะคะ แบบเลี้ยงเข่ง ออกลูกในเข่งแบบนี้นะคะ ออกลูกในเข่งแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะ ออกลูกแบบเยอะในเข่งเลยนะคะ ออกลูกแบบหลายลูกแบบนี้เลย ออกลูกแบบเต็มต้นเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ส้มโอทับทิมสยามนะคะ แบบเลี้ยงเข่งแบบนี้นะคะ สอบถามเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะ ขายแบบยกเข่งแบบนี้เลยนะคะ แบบยกเข่งไปทั้งลูกแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าต้องการกี่เข่งแจ้งได้เลย ปลูกแล้วไม่ต้องรอนะคะ เก็บลูกทานได้เลยนะคะ รอให้ผลโตเก็บลูกทานได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แบบเลี้ยงเข่งแบบนี้ก็แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ